สวัสดีค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ ตั้งอยู่เลขที่ 222 หมู่ 3 ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พร้อมเข้าสู่การรับรองศูนย์ราชการสะดวก ประจำปีพุทธศักราช 2565
สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ ตั้งอยู่ติดทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 221 มีรถโดยสารสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ มีความสะดวกต่อการเดินทาง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น. โดยไม่พักเที่ยง มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดเข้าสู่บริการและจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ และมีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ และมีการจัดให้มีระบบคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริการคนพิการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ มีการสำรวจความคาดหวังและความต้องการของประชาชนทุกจุดงานบริการ และนำผลการสำรวจมาพัฒนารูปแบบในการให้บริการประชาชน อาทิ มีจุดแรกรับ มีจุด One Stop Service ด้านการต่อภาษีรถ จัดให้มีตู้คิว เพิ่มเวลาให้บริการโดยไม่พักเที่ยง ทำการทาสี ตีเส้นช่องจราจร และช่องจอดรถโดยรอบของอาคารสำนักงาน เพื่อความเป็นระเบียบ และเพียงพอสำหรับผู้มาขอรับบริการ และมีจุดบริการจำหน่ายประกันภัยภาคบังคับ เป็นต้น มีกลไกการรับฟัง และตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน กล่องรับข้อร้องเรียน ทางโทรศัพท์ หรือสามารถพบหัวหน้าสาขาได้โดยตรง มีระบบการติดตามการให้บริการที่ชัดเจน เช่น บริเวณพื้นที่เสี่ยงของอำเภอกันทรลักษ์ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย จึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่วิเคราะห์สาเหตุ มีการค้นหาปัญหาหรืออุปสรรคของการให้บริการที่เกิดขึ้น และคาดว่าจะเกิดขึ้น และนำไปแก้ไขปรับปรุงให้บริการดียิ่งขึ้น เช่น กรณีส่วนราชการไม่สามารถนำรถเข้ารับการตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่งได้ ได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจสภาพรถออกทำการตรวจสอบนอกสถานที่ ปัญหาการไม่เข้าใจในท่าทดสอบขับรถของผู้รับใบอนุญาตขับรถ ได้จัดทำวิดีโอในท่าที่ทดสอบขับ เพื่อให้ผู้รับการทดสอบสามารถศึกษาทำความเข้าใจก่อนการทดสอบ กรณีการเกิดปัญหารถที่จดทะเบียนจังหวัดอื่นนำมาใช้ในเขตพื้นที่สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอกันทรลักษ์ ไม่สามารถนำรถเข้าตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่งนั้นๆได้ สามารถนำรถฝากตรวจที่สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอกันทรลักษ์ได้ เกิดปัญหาโรคระบาดโควิด-19 ไม่สามารถเข้ารับการอบรมเพื่อต่ออายุใบอนุญาตขับรถได้ จึงจัดให้มีการอบรมผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ dltelearning.com ปัญหาการที่ไม่สามารถเดินทางมาติดต่อเพื่อขอรับคิว เพื่อดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถได้ จัดให้มีระบบจองคิว เพื่อเลือกวันที่ สถานที่ และเวลาได้ ด้วยระบบ DLT Smart Queue สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ ได้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภายนอกดังนี้ เชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ การเชื่อมโยงข้อมูลการตรวจสภาพรถกับสถานตรวจสภาพเอกชน บูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถสาธารณะ ความโดดเด่นของสำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ สะดวกในการเดินทาง เนื่องจากสำนักงานตั้งอยู่ใกล้ถนนทางหลวงสาย 24 และอยู่ติดถนนทางหลวงสาย 221 มีรถโดยสารสาธารณะผ่าน สะดวกในการรับบริการ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ด้วยความสุภาพ โปร่งใส เป็นธรรม เกณฑ์ผลลัพธ์ สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ ได้ทำการสำรวจความพึงพอใจ 3 แบบได้แก่ แบบสำรวจที่ 1 ทำการแจกแบบประเมินสอบถามความพึงพอใจสำหรับประชาชนผู้ที่ติดต่อรับบริการใน 4 กลุ่มงานบริการ ได้แก่ งานทะเบียน งานใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถ งานตรวจสภาพรถ และงานประกอบการขนส่ง โดยการประเมินความพึงพอใจจากประชาชนที่มาใช้บริการ โดยการนำค่าเฉลี่ยของแต่ละประเภทงานมาทำการคำนวณ ทั้งหมดจำนวน 400 ราย ตามหลักของทาโร่ ยามาเน่ ผลการสำรวจความพึงพอใจเกินกว่าร้อยละ 80% มีงานบริการหลักที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุด คืองานรับชำระภาษีรถประจำปี ซึ่งมีระยะเวลากำหนดในคู่มือประชาชน ไม่เกิน 2 นาที ผลการสุ่มจับเวลากระบวนงานต่อภาษีรถจากกลุ่มตัวอย่างพบว่า ลดระยะเวลาในการให้บริการได้ร้อยละ 60 ซึ่งประมาณการผลที่ได้รับจากการลดระยะเวลา หน่วยงานสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้กว่า 70,000 บาทต่อปี ได้มีการพัฒนาช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย และมีการให้บริการเชิงรุก ประกอบด้วย การให้บริการ ณ จุดที่ตั้งของสำนักงานขนส่ง การให้บริการนอกสถานที่ ได้แก่ โครงการสนามจราจร โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ การบริการตรวจรถนอกสถานที่ การต่อภาษีทางไปรษณีย์ สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ ได้นำเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยในการให้บริการประชาชน โดยใช้บริการได้จากทุกที่ ทุกเวลา ประกอบด้วย 1. DLT QR License Application ใช้สำหรับระบบการจดทำสำเนาใบอนุญาตขับรถลงในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โดยไม่ต้องพกพาใบอนุญาตขับรถ 2. DLT e-learning สำหรับการอบรมเพื่อขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถ หลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมสามารถตรวจสอบผลการอบรมและรับหนังสือรับรองผ่านการอบรมแล้วทางระบบได้ เพื่อนำไปยื่นติดต่อ ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถได้ โดยไม่ต้องเข้ารับการอบรมที่สำนักงานขนส่ง 3. DLT GPS สามารถใช้งานเพื่อค้นหาตำแหน่งของรถโดยสาร รวมถึงแจ้งเหตุหรือร้องเรียน สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านบริการให้มีประสิทธิภาพ สร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนผู้รับบริการ พร้อมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความทันสมัย ให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย